รัฐบาลบริหารจัดการงบประมาณอย่างเหมาะสมในทุกด้านนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนยืนยันว่างบกลางสำหรับการสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนั้นมีเพียงพอไม่กระทบการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะคะเรื่องนี้ค่ะนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงกรณีข้อห่วงใยต่อวงการจ่ายเงินการใช้จ่ายงบประมาณกลางคงเหลือที่หลายฝ่ายมีความกังวลว่าจะไม่เพียงพอให้รัฐบาลใหม่ดำเนินการนะคะ ก็บอกว่าระบบการเงินการคลังของประเทศไทยนั้นมีเสถียรภาพที่เข้มแข็งเพียงพอต่อการดำเนินการใช้จ่ายกรณีเร่งด่วนที่มีความจำเป็นของรัฐบาลชุดใหม่ที่ผ่านมารัฐบาลได้มีการบริหารจัดการงบประมาณอย่างเหมาะสมในทุกๆด้านเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนทุกช่วงวัยทุกกลุ่มอย่างครอบคลุมและเท่าเทียมสำหรับกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนรัฐบาลมีงบกลางหมวดเฉพาะสำหรับการสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเป็นงบประมาณที่ตั้งไว้แล้วนะคะเพื่อป้องกันหรือแก้ไขสถานการณ์อันกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนความมั่นคงของรัฐการเยียวยาหรือบรรเทาความเสียหายจากภัยพิบัติสาธารณะร้ายแรงและภารกิจที่เป็นความจำเป็นเร่งด่วนของรัฐค่ะในขณะที่ในส่วนของวงเงินมาตรา 28 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังที่มีการรายงานวงเงินคงเหลือจำนวน 18,000 ล้านบาทเป็นวงเงินคนละส่วนกับงบกลางฉุกเฉินซึ่งการใช้งบประมาณภายใต้มาตรา 28 นี้นะคะรัฐบาลมอบหมายให้หน่วยงานของรัฐดำเนินโครงการโดยใช้เงินทุนของตัวเองไปก่อนและรัฐบาลจะรับภาระชดเชยค่าใช้จ่ายในการดำเนินการให้กับหน่วยงานของรัฐในภายหลังจึงขอยืนยันว่าวงเงิน2ส่วนดังกล่าวนั้นจะไม่กระทบกับการดำเนินการตามภารกิจของหน่วยงานภาครัฐค่ะ